สวัสดีค่ะอาจารย์เติ้ลจาก Channel oh49cm นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีนะคะของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกดวงคนไหนที่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไรก็แนะนำให้ดูลัคนากับราศีควบคู่กันไปนะคะ จะแม่นยำมากๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกรกฎกันบ้างนะคะ นะ เดือนนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าชาวกรกฎเนี่ยดีมากเลยนะคะ มาเริ่มวันที่สองมิถุนายนนะคะ ดาวอังคารก็มาทับตัวทันทีเลยนะคะ ดาวอังคารเนี่ยนะคะเป็นเจ้าการงานของคุณ แล้วก็มาทับตัวนะ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยไม่ว่างงานเลยนะคะ คือ ทำงานงานเข้าตลอดงานแน่นตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ จะค้าขายขายของขายอาหารทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้นเดือนบอกเลยว่าจะมีอะไรที่ ให้กรกฎเนี่ยทำเยอะแยะมากมายนะคะ และไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ที่เล็งมานะคะ และดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรนะ แสดงว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็มีลูกค้ามีคนติดต่อเข้ามาตลอดไม่ขาดสายเลย โดยเฉพาะดาวอังคารที่มาเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่สามเจ็ดนะคะ จริงๆเนี่ยเป็นคู่ที่แรงแรงมากนะ ชี้คุณมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเดือนเนี่ยถ้า หัวหน้าต้องเลือกให้ใครรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่หรือรับงานใหญ่ๆไปทำอะไรแบบนี้ก็คือคุณนั่นเองที่จะถูกเลือกนะคะ เพราะว่าคุณจะโดดเด่นขึ้นมาเลยในเดือนนี้นะ การที่เขาเลือกเราไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยคือหัวหน้าเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญให้ความไว้วางใจในตัวคุณผู้ใหญ่ก็เอ็นดู ลูกค้าก็พอใจนะคะคนคือเข้าหาคุณหมดเลยอะนะคะ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยนะคะ และดาวมฤตยูนะคะที่อยู่ในเรือนของการงานเนี่ย ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ มันเป็นจังหวะที่มฤตยูเนี่ยเริ่มเคลื่อนกำลัง จะออกจากเรือนการงานของคุณเนี่ย แสดงว่าหลังจากกลางปีนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะมีการงานที่เริ่มดีขึ้น เริ่มสดใสขึ้น เริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะ ใครที่โดนออกจากงานช่วงก่อนหน้านี้หรือว่ายังหางานอยู่นะคะ ก็จะถูกเรียกไปสัมภาษณ์หรือมีเกณฑ์ได้งานนะคะ พอมาวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ลงมาอยู่ในเรือนวินาศแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะคะ แสดงว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมาสัมพันธ์ใน เรือนของการเงิน อ่า การเงินเข้าวินาศ แต่ตำแหน่งใหญ่โตขนาดนี้ วินาศก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เรียกว่า กรกฎช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีไปหมดเลย everything jingle bell เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังกังวลว่าเฮ้ยเสาร์มันเล็งลักมันจะไม่ดีนะคะ คืออย่าลืมนะว่ากรกฎคุณเป็นจันทร์นะคะ คุณเนี่ยอยู่ต้นสัปดาห์นะ แล้วเสาร์เนี่ยเขาเป็นปลายสัปดาห์ พอเล็งมาเนี่ยเขาเหมือนผลักดันให้คุณเนี่ยต้องปรากฏตัวนะ ต้องออกมาอยู่แถวหน้า และได้รับความมั่นคงแบบยาวๆนะคะ เพราะเสาร์เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งไม่ดีนะคะ เขาเป็นเกษตรนะ เท่ากับเขาเนี่ยมีกำลังเยอะมากนะ แล้วพอเขาเล็งมาเนี่ย คุณได้รับไปเต็มๆนะคะ ได้เสาร์เนี่ยไปเป็นแรงผลักดันให้คุณเนี่ยเต็มๆเลยนะ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยการเงินเนี่ยเข้าวินาศเป็นราชาโชค แสดงว่าคุณเนี่ยจะได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เออ และในจังหวะเดียวกันคุณก็จะมีเรื่องเสียเงินเหมือนกันนะคะ ก็คือจ่ายเยอะ หมดไปกับสิ่งที่เหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะไปทำอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว จะต้องเสียไปกับสิ่งที่มันจะต้องเสียอยู่แล้วค่ะ เช่นเป็น เอ่อ ต้องไปจ่ายหนี้สินเก่า ไปจ่ายเรื่องยอดค้างเก่าๆ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้เงินเข้ามาเยอะมาก ทำให้ตัวคุณต้องรีบใช้จ่ายออกไป นั่นเองก็คือมีโอกาสที่จะได้ออกไปเคลียร์อะไรต่างๆแล้วนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยการเงินเข้าวินาศและเป็นราชาโชคเนี่ยคุณจะได้เงินแบบฟลุกๆด้วยนะคะ คือวินาศเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ ก็อาจจะเป็นแบบว่ายอดขายอาจจะแบบปังปุริเย่มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ พูดง่ายๆว่าสิ่งไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะนะพอมาวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายมาทับตัว ที่ว่าดีแล้วยิ่งดีไปกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะว่าศุกร์ดวงนี้มาเป็นราชาโชคและมาทับตัว อยู่กับดาวอังคารคู่หกสามนะคะ เรียกว่า การเงินการงานเนี่ยเวลาได้อะไรมันจะได้แบบ double เลย double เลยนะคะ แบบคูณสองเข้าไปเลยลงห้าสิบได้หนึ่งร้อยลงห้าร้อยได้ หนึ่งพัน นะคะ เป็นดาวคู่ที่มาเติมเต็มกันนะคะ เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการงานมากๆ ถึงแม้จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นนิจนะคะ แต่คุณก็ยังมีดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคนะคะ เพราะว่าเรื่องงานเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ดาวคู่หกสามนี้นะคะ มันก็มีความอ่อนโยนอ่อนแอภายในจิตใจด้วยเช่นกัน ดังนั้นขอเตือนคนที่มีคู่อย่าวอกแวกอย่าใจอ่อนจนไปมีความสัมพันธ์อื่นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีเสน่ห์ช่วงนี้นะ โดยเฉพาะในที่ทำงานนะคะ ดังนั้นชาวกรกฎขอให้ดูแลหัวใจตัวเองให้ดีในเดือนนี้นะคะนะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ